มองสิ่งดีๆ ให้มากกว่าสิ่งร้ายๆในชีวิต ไม่ใช่ให้ข้ามปัญหา แต่ให้แก้มันด้วยพลังงานดีๆ เพราะกำลังใจและกายจะมีมากกว่าการคิดแต่เรื่องร้ายๆเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 สัปดาห์นี้ของชาวพิจิก เป็นช่วงเวลาที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากความเหนื่อยไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ไพ่บอกว่าคุณอาจรู้สึกเหมือนต้องปิดประตูบางบานในชีวิต แต่เมื่อคุณกล้าทำเช่นนั้น สิ่งใหม่ที่ดีกว่าจะเข้ามาแทนที่ทันที เป็นช่วงเวลาที่คุณพักใจจากความวุ่นวาย มองรู้สิ่งดีๆที่ยังอยู่ แล้วเริ่มต้นอีกครั้งด้วยพลังที่สงบนิ่ง และเข้มแข็งกว่าเดิม ไพ่ใบแรกคือสี่ไม้เท้า ไพ่แห่งความมั่นคง ความสำเร็จ และความสุขจากสิ่งที่สร้างไว้ด้วยมือของคุณเอง ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณจะได้เห็นผลของความพยายามที่ผ่านมา ไม่ว่าจะในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่ตั้งใจไว้ บางคนอาจได้พักจากความเหนื่อย หรือได้ใช้เวลากับครอบครัวในบรรยากาศที่อบอุ่น ไพ่ยังหมายถึงช่วยเวลาแห่งการเฉลิมฉลองเล็ก ๆ ที่เติมพลังใจให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ต่อมาคือไพ่สามไม้เท้า ไพ่แห่งการวางแผนและการมองอนาคต ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณกำลังมองเห็นทางใหม่ที่อยากไป และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จหากกล้าก้าวไป ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงการเรื่องมองโลกด้วยสายตาที่กว้างขึ้น บางคนอาจเริ่มคิดเรื่องการขยายงาน การเรียนรู้เพิ่มเติม หรือการเริ่มต้นบางสิ่งที่ท้าทาย แต่มีโอกาสเติบโต ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะออกเดินทางในเส้นทางใหม่ที่เปิดกว้างกว่าที่เคย และไพ่ใบสุดท้ายคือ10ดาบ ไพ่แห่งการจบสิ้น การปิดวงรอบ และการเริ่มต้นใหม่หลังความเจ็บปวด ไพ่ใบนี้บอกว่า บางเรื่องอาจถึงจุดที่ต้องพอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อย หรือสิ่งที่คุณพยายามแล้วไม่เป็นไปตามหวัง ถึงเวลาที่ต้องปล่อย เพื่อให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อย่างมีพลัง ไพ่10ดาบไม่ใช่ไพ่แห่งความพ่ายแพ้ แต่เป็นไพ่ที่บอกว่า ฟ้าหลังฝนกำลังมา คุณจะเริ่มมองเห็นแสงแรกแห่งความหวังหลังจากนี้ไม่นาน เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้ง3ใบ 4 ไม้เท้า 3 ไม้เท้าและ 10 ดาบ ไพ่กำลังบอกกับชาวพิจิกว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของชีวิต สิ่งเก่าที่หมดความหมายกำลังจะถูกแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ไพ่เตือนว่าอย่ากลัวการจบ เพราะทุกการสิ้นสุดคือการเริ่มต้นที่ดีกว่า เมื่อคุณยอมรับความจริงอย่างสงบ คุณจะได้พลังกลับมา และเส้นทางข้างหน้าจะสว่างชัดขึ้นกว่าที่เคย ฝากกดถูกใจกดติดตาม ส่งพลังงานดีๆให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เร็วเรื่องดีๆของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการดูดวงส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ